สวัสดีค่ะทุกคนไปค่ะไปเที่ยวผาแดงด้วยกันค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสไปเที่ยวผาแดงทั้งๆที่อยู่แค่คืบตุลูด <laughs> แค่สองสามกิโลแต่ไม่เคยไปค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวผาแดงนะคะ นี่ดู <laughs> ดูไอ้ตัวแสบเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวแสบเนี่ย ไปนี่ค่ะ พาตัวแสบไปเที่ยว ได้สารทีมมาขับรถให้ <laughs> นู่นอยู่ข้างหลังอีกคนนึง ไม่นั่งข้างหน้านะ อยู่ข้างหลัง ไปค่ะ ออกเดินทางได้แล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ผาแดงเลยเนาะ ชมวิวข้างๆทางไปด้วยค่ะ ชมวิวไปก่อนนะคะ กว่าจะถึงผาแดง อีกสักแป๊บหนึ่ง วันนี้ฟ้าเปิดสวยๆ เมื่อวานเนี่ยมืดมาเลย ฝนก็ตก
รถที่มีปัญหาด้านขวาอยู่
มีแต่หลุม ถึงด่านหนองเสม็ดแล้วค่ะ กำลังจะเลี้ยวเข้า
เดี๋ยวไว้
ผาแดง
ผาแดงนาไอ
อืม มณีการก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ไม่รู้มันตรงไหนเหมือนกันแต่ดื้อบัตรทีนี้
ชมวิวผาแดงหนึ่งจุดสี่กม
อ๋อ
ป้ายแล้วอ่านป้ายดิไปเอา
ตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง
ป้ายตัวนี้ไปป้ายชัดๆดิ
นี่ป้าย
นี่ค่ะจุดชมวิวผาแดง
ป้ายขวามือน่ะ
โอเค ถึงละ แต่เข้าไปอีกหนึ่งกิโลใช่ไหมเมื่อกี้
ทางยังไม่ได้พัฒนา
เออ เขาเพิ่งจะลงทีวี เพิ่งจะออกทีวี แต่ว่าที่นี่มันมีมานานแล้ว แต่มันไม่ค่อยจะมีคนเข้ามาเท่าไหร่ เพิ่งสองสามปีนี่แหละ
อืมมีแต่ว่าใช่มากเลย
โอ้โห สระน้ำเขาใหญ่มาก
เอ็นมาตกเนี่ย เดวิลวนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ตลาด
ไม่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 ได้มาทางนี้ ไปทางนู้น
ไปทางวัด
ใช่ ไม่ได้มาทางนี้
เหมือนบ้าน
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ผาแดงเลยแล้วกันนะคะ สวนดาวเรือง
ชมสวนไปก่อนนะคะ
สวนดาวเรือง สวนดาวเรือง
ข้างทาง
ข้างทางเข้าจุดผาแดง จุดชมวิวผาแดง อีกนานไหมเนาะ
ไกลปลาเลย
ถึงแล้วค่ะ ทางเข้า เราต้องจอดก่อน
ทำบัตรคนละยี่สิบบาทเท่านั้น
เขาทางไหนล่ะวะ
ไม่รู้
จ่ายมือหรือเปล่า
ไม่รู้
ทางไหนต้องต้องทางมือ
หือ
จ่ายนี่เอารถเข้าไปนี่ได้ใช่ไหม
ถามเขาก่อน
เข้าไปเสียค่าผ่านทางจ้า อ่ะเดี๋ยว
เด็กสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบเท่านั้นเองเป็นค่าประตู
นั่นค่ะ เด็กยี่สิบ ผู้ใหญ่สิบบาท ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย เด็กห้าสิบ เด็กสิบบาท ผู้ใหญ่ยี่สิบ
ว่าไปเนาะ เด็กยี่สิบผู้ใหญ่สิบบาท จังเสย
นะห้องน้ำเขาก็มีให้เข้า
ห้องน้ำเขาก็สะอาดนะนี่
เออ ห้องน้ำเขามีให้เข้า
ใช้ได้
ธรรมชาติมากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีการมาตอนเย็นเนาะ ถ้าตอนกลางวันมันจะไม่สวย เขาบอกว่าถ้าจะมาชมจุดชมวิวผาแดงตรงนี้ต้องให้มาตอนเช้ากับตอนเย็น ถึงจะดูสวย ตอนเช้าจะมีหมอก ตอนเย็นก็จะมีพระอาทิตย์ตก ก็จะมีเขาเรียกอะไร เป็น
หน้าผา
อ่า เขาเรียกอะไรเนาะ
เป็นหน้าผาโอ้ย
มัน มันจะดูสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
พระอาทิตย์อัสดง
<laughs> พระอาทิตย์ตกเนี่ย
อืม เนี่ย
โอ้ย ป่า
เริ่มเห็นแล้ว
ป่าเห็ด <laughs> ป่าเห็ด ใช่ ว้าว เขาให้จอดตรงไหน
ไปซ้ายมือ
เข้าไปได้เลยใช่ไหม
ได้มือได้มือ จอดมองหนีละเบิ่งส่งแล้ว
ที่จอดรถ
จักรยานเด่นมองกันนะเออ
เอาเข้าไปก็ได้แต่เราก็ย่างเข้าไปดีที่สุด
ได้ เออเออเออเอาไปไป
อืมอ่า โอเค จอดตรงนี้เราเดินเข้าไปดีกว่า
เขาเขาเขาเขียนให้ที่จอดรถของท่าน
โอเคค่ะ จอดรถก่อนแล้วเราจะเดินเข้าไปกันค่ะ
ถึงแล้วก็ยังไปมดเลย มันเป็นมอเตอร์
โอเคค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ที่จอดรถ โน่น ลงรถกันมาละ อ้าว ไอตัวเล็กลงทางนู้นเหรอ ไหน <laughs> อ่ะหนูไม้ไม่ลงเหรอลูก
เขาลงกันซะ
อะไรเนี่ยยังเมมเมมอยู่ โอ้ยโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
ยังเมมเมมอยู่ อ๋อจอดข้างในก็ได้เหรอคะ โอเคไปเราเดินไปก็ได้
คนนั้นคือนักคนเด้ อะไรนักทำน้อยคน
<laughs> ไปค่ะ โอ้มันมีหมอกด้วยเหรอ เอากลางวันก็มีหมอกนี่
สวยเนาะ
หมอกแดดโอ้ มีหมอกแดด
นะคืองามแท้
ว้าว
ป๊าดคืองามแต่เตี้ย
สวยสวยมากเลย
ถ้าพูดก็เป็นบ้านน้องตีมบ่คือบ้านอีหยัง
ไม่รู้นี่นี่เราไปตรงนี้ก่อน
สวยแท้
อ๋อนี่ไงที่จอดรถตรงนี้ก็ได้ โอ้ สวยมากเลยค่ะ มีหมอกแดดเขาเรียกหมอกแดดเนาะ นี่ไงเช็คอินจุดชมวิว ผาแดง เขตตาพระยาแต่ว่าเราอยู่ฝั่งโนนดินแดงเนาะบุรีรัมย์ โอ้ตกหลุม ว้าว สวยมากค่ะเพื่อนๆผู้ใดอยากมากกับมาเด้อค่ะ จุดชมวิวผาแดง สวยมาก โอ้แต่ว่าแดดส่องเนาะนี่ค่ะ จุดชมวิวผาแดง
มันยังไม่ค่
อุทยานแห่งชาติตาพระยา ดู ว้าวหมอกแดดเขาเรียกหมอกแดด
ำอืม
เออมันเป็นเหมือนควัน อุ้ยตาเปล่าสวยมาก
ไอ้หนูมาเอาโทรศัพท์ให้แม่เลย เอาโทรศัพท์มาเลย
<laughs> ดูตาเปล่าสวยมาก โอ้ ว้าว นี่นะห้ามเกินเขตนี่ไงเขาขีดเขตไว้อยู่ห้ามเกินเขตเดี๋ยวจะตก ว้าวอู้ได้ยินเสียงรถ โอ้นี่ไงรถอยู่ข้างล่าง <laughs> นี่ไงรถวิ่งอยู่ข้างล่าง นั่นไงรถวิ่ง ถนนอยู่ข้างล่างค่ะ ว้าวสวยมากเลย ว้าววิวสวยมาก โอ้แดด
ต่อไป
แดดส่อง นี่ไงเขาเขียนไอ้นี่ไว้ให้อยู่
มันมีเขตอยู่
เออมีเขตอยู่
ถนนก็อยู่มังนี้เอง
นี่นี่
นี่ค่ะ
อยู่ติดฟังนี่สะท้อนหัน
น่ะเด้นั่นน่ะ
มาด้วยกัน
เออนั่นแหละ
โอ้ย
โอ้
นั่นไง
อันนั้นเป็น
แท่งทับไทย
ก็ก็ก็ล่องจากเขานี่ก็ไปแม่นแม่นตอนนั้นเลยแม่นบ่
ใช่ใช่แท่งทับไทยแท่งทับไทย นู่นสวยมาก
โอ้
อันนี้ก็โคกิโลแมนเหมือน
ว้าว ถ้ามาตอนเย็นๆก่อนนี้น่าจะสวยกว่านี้เนาะเพราะว่า
เออ เอาแล้วคนลุก
อันนี้มันแดด
นั่งดูก่อน
<laughs>
นั่งนั่งดีกว่า
โอ้สวยมากเลยค่ะ เออใช่มาตอนเย็นจะได้ดูพระอาทิตย์ตก ว้าว
นั่งนั่งแล้วก็เป็นมานั่งนี่
นี่ค่ะ
เออมาเที่ยวหลังเราต้องมาสักห้าโมง
เออ มาเที่ยวหลังก่อนค่อยมาสักห้าโมง
พอดีทำกับข้าวไปหมดแล้ว ก็อยู่แค่นี้เองวะนะอยู่ลำนองรองเนี่ย
ไม่ได้อยู่ไกล
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไกลเด้หากไปอยู่ทั้งพี่แต่ไม่ค่อยมาเที่ยวจ้าเถื่อ
เป็นพี่สาวนายคนเดินป่านั่นแหละ
ได้ยินแต่เขาว่า
จ้า เป็นพี่สาวนายคนเดินป่า
จ้าก็อยู่ลำนองรองเนี่ยละ กำนั้นกำนั้น
นายคนเดินป่าเข้ามาหลายรอบแล้วตัวเองยังไม่เคยมาที
<laughs> น้องไส้กันนะนายคนเดินปานเด้น้องไส้อะเอาคำเฮ็ดคลิปเรื่อยจ้า
สวยมาก
อันนี้ก็หัวแต่มาจากเฮ็ดงานอยู่ระยอง ก็เลยมีโอกาสได้เที่ยวว่าสิมารถซาเล้งน้องส่วนมาแต่เมื่อวานก่อนแล้วไม่ได้มาจากเรือ
<laughs> ไปค่ะค่ำแล้ว กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน
กลับบ้านกลับซองแล้วกลับแล้วเมียน
กลับบ้านแล้วค่ะ
โทรศัพท์มาอยู่นี่แล้ว
อ่ะหนูปิดท้ายด้วยลูก ไม่ ปิดท้ายด้วยนะคะ ว้าว
เอาไหมดูไหม
<laughs> ตัวแฉบ ตัวแฉบ กลับบ้านแล้ว ว้าว
เอาเหยียบเหยียบแมนรถ
มา
เอ้ยเอาเอา
มานั่งมา มายาย
เอานั่งนี่นี่
เอาจะไปยังไงมายังไงเนี่ย โห
จึ๊บว้าวจึ๊บ
ไปค่ะ กลับบ้านกันแล้วค่ำแล้ว อยู่ตั้งนมตั้งนานไม่เคยมาเที่ยว <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ดูซิว่ามานิกาจะพาไป เที่ยวที่ไหนมั่งอีกเนาะ หรือว่าจะพาไปทำคลิปที่ไหนมั่ง โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย